やだ、絶対認めない。
DanDaDan อี พี ที่สองนะฮะพูดตรงๆไม่แน่ใจว่าจะทำถึงทุก อี พี หรือเปล่านะแต่ว่า พอจบ อี พี หนึ่งก็รู้สึกว่าเออ เราอยากรู้ว่าพอมันผ่านตอนแรกไปแล้วที่มันเจอเรื่องราวขนาดนั้นไปแล้วเนี่ย มันจะทำเฉยๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือ มันจะเล่นผลกระทบต่อมา ซึ่งตอนแรกดูก็แบบเหมือนเหมือนจะทำท่าว่าจะเฉยๆเหมือนทำท่าว่าจะไม่มีอะไรแต่พอดูไปดูมาแล้วพอได้คิดตามนิดหน่อยก็รู้สึกอ๋อ คือสิ่งที่เราเห็นในตอนที่แล้วอะที่เราเห็นนางเอกโดนโดนกระทำขนาดนั้นเนี่ย ซีรีส์นี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้น้ำหนักไปที่นางเอกเว้ยแต่เขาเลือกที่จะเล่าไปทางตัวละครที่มี พี ที เอส ดี เป็นตัวพระเอกซะมากกว่า คือว่าง่ายเลยคือนางเอกเนี่ยไม่มี aftermath อะไรเลยก็คือหนีรอดมาได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมีแค่การโดนตามรังควานต่อเนื่องจากไอ้มนุษย์ต่างดาวซูโม่นั่นนะมีกันมาแต่ว่าตัวพระเอกเนี่ยถึงขั้นว่าหายไปเลยอวัยวะเพศหายไปเลยซึ่งถ้าเรามองอวัยวะเพศเฉยๆมันก็จะเป็นมองในมุมแบบ surface มากๆก็จะเป็นแบบ comedy อ่ะเออหรือเป็น MacGuffin ขึ้นมาสักอันว่าเออกระเจียวมึงหายไปอะไร feel feel ประมาณนี้มันมีความเป็นเป็น MacGuffin ของตัวงานเนาะเออมันแบบว่าหายไปจริงๆก็ไม่จำเป็นหายหรอกเอาเป็นหัวใจหายเอาเป็นร่างกายส่วนไหนหายก็ได้แต่ว่ามันก็จะฟังดูเป็นเรื่องตลกแต่ว่าถ้ามองในมุมลึกนิดนึงแล้วถ้าเลือกที่จะสัมพันธ์กับกับตอนแรกที่ว่าด้วยการที่พระเอกเนี่ยโดนเอ่อล่วงละเมิดทางเพศสิ่งนี้ถ้าเรามองอย่างลึกซึ้งเนี่ยมันก็จะมองได้มองได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระเอกเนี่ยคือพระเอกสูญเสียความเป็นชายครับ ว่ากันง่ายๆคือหลายต่อหลายคนเนี่ยที่โดนล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยไม่ว่าจากการที่จากผู้หญิงเองหรือจากผู้ชายเองเนี่ยหลังจากโดนล่วงละเมิดทางเพศแล้วหลายหลายคนเนี่ยจะมีความทุกข์ใจในแง่ที่ว่าตัวเองไม่ใช่ผู้ชายอีกต่อไป หมายความว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาโดนกระทำแบบนี้แล้วความเป็นชายที่เคยมีมาก่อนหน้านี้การที่เป็นตัวเขาเองเนี่ยเขาได้สูญเสียไปหลังจากที่โดนล่วงละเมิดทางเพศแบบนี้ผู้ชายหลายคนเป็นแบบนั้นแหละครับแล้วก็ทุกข์ทรมานอยู่ในใจมากๆแต่ว่าก็จะหลายคนก็จะไม่แสดงออกมาเนาะก็ว่าเราเติบโตมาในสังคมที่เราบอกว่าเฮ้ยคุณผู้ชายเนี่ยโดนข่มขืนโดนลวนลามเนี่ยคุณต้องแบบรู้สึก happy กับมันสิเราเป็นเราเราได้เปรียบนะเราเป็นคนโดนข่มขืนเรามันโดนผู้ชายเราโดนข่มขืนมันไม่มีหรอกมันจะเป็นสังคมที่หลายๆครั้งตั้งคำถามกับเราแบบนี้ยิ่งเป็นสังคมเอเชียเนี่ยสังคมฝรั่งเนี่ยเขา move on เรื่องนี้เขารับรู้เรื่องนี้มาไกลแล้วแต่สังคมเอเชียยังมีแบบมุมตลกอ่ะผู้ชายโดนข่มขืนยังฟังดูแบบเป็นเรื่องตลกอยู่อ่ะ feel feel ประมาณนั้นอ่ะยังไม่ได้ถูกจัดว่าเป็นเรื่องที่แบบควรจะต้องให้คุณค่าแล้วก็ให้เวลาแล้วก็มองในเลเวลเดียวกับที่เวลาผู้หญิงโดนข่มขืน เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็อาจจะเป็นการสื่อได้ว่าเออตอนนี้ไอ้ไอ้เด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยมันมีความ ความเศร้าอยู่ในใจความรู้สึกว่ามันสูญเสียความเป็นผู้ชายอย่างที่มันควรจะต้องเป็นไปเรียบร้อยแล้วซึ่งตอนแรกผมก็ลังเลอยู่ว่าเออมันมันมันจะเล่นมาทางนี้จริงๆหรือเปล่าจนกระทั่งพระเอกอ่ะมันเลือกที่จะใช้พลังของมันอ่ะพอมันเลือกจะใช้พลังปุ๊บแม่งบอกว่าโอ้กูหดหู่จังผมแบบไอ้เชี่ยผมแบบโอ้มันเหมือนในสมองผมแม่งแบบแม่งคลิกเลยเว้ยทุกคนมันเหมือนกับว่าอ๋อ หรือว่าการที่มันการที่พลังเนี่ยมันคือการที่มันต้องปลดปล่อยตัวเองออกมาและการปลดปล่อยตัวเองมันก็ปลดปล่อยอารมณ์ที่แท้จริงของมันออกมาว่าอารมณ์นั้นคือความเศร้า ความหดหู่ไอการที่มันต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปมันมีความหดหู่เกิดขึ้นมาในใจของมันนะเพียงแต่ว่ามันไม่สามารถแสดงออกมาได้เพราะมันอาจจะต้องอยู่หน้าหญิงอยู่ต่อหน้าสังคมที่มันต้องเป็นคนที่เข้มแข็งกว่านี้แต่พอเวลาที่มันต้องใช้พลังของมันจริงๆแล้วไอ้สิ่งที่อยู่ในใจของมันมันพลั่งพลูออกมาเป็นความ เป็นความหดหู่แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความตั้งใจทางเชิงดีไซน์เพื่อความสวยงามหรือมันเป็นความตั้งใจจริงๆที่ให้ลายหน้าพระเอกอะไอตัวที่มันเวลามันแปลงร่างอะมันมีเป็นเหมือนเป็นรอยคราบน้ำตาลงมาจากใต้ตาไม่รู้นะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นความตั้งใจทางดีไซน์หรือว่ามันต้องการจะบอกเออเหมือนตัวละครมัน มันร้องไห้อยู่นะแอบร้องไห้อยู่ในใจแต่พอเวลาเป็นคนปกติก็จะก็จะทำตัวปกติเลยแต่เวลาที่แบบใช้พลังก็จะมีความแบบหดหู่ความเศร้าที่อยู่ในใจมันทะลักทลายออกมา ซึ่งถ้าเล่าเป็นแบบถ้าผมวิเคราะห์ตามที่ผมวิเคราะห์นะซึ่งไม่รู้จริงไม่จริงยังไงนะเพราะดูมาสองตอนนะก็ก็เจ๋งดีนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่ค่อยมีใครเล่าในเชิงของการที่ผู้ชายโดนข่มขืนโดนลวนลามสักเท่าไหร่ยิ่งในสังคมเอเชียเนี่ยโอ้โหมันมันมีน้อยมากๆแล้วการที่มีผลงานที่เป็นงานสไตล์โชเนนที่พูดถึงเรื่องราวของวัยรุ่นแล้ววัยรุ่นอ่านเนี่ยแล้วมีเรื่องราวแบบนี้ผมถือว่าเออถือว่าถือว่าล้ำนะในเชิงในเชิงสังคมถือว่าล้ำมากๆในมุมมองของเอเชียนะครับก็ถือว่าล้ำมากๆแล้วก็น่าสนใจมากว่าหลังจากตอนนี้เนี่ยเขาเขาจะเขาจะพาตัวละครทั้งผู้ชายผู้หญิงเด็กสองคนนี้ไปในทิศทางไหนแล้วไอ้ปัญหาที่สร้างมาในตอนนี้ไอ้ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นมาในตอนแรกมันจะส่งต่อไปถึงตอนไหนแล้วบทสรุปมันมันจะเป็นยังไงสำหรับสำหรับเรื่องนี้นะถ้าเรามองกลับไปที่ surface แล้วกัน ในเชิงฉากแอคชั่นเนี่ยผมว่าก็ทำได้ดีนะครับคือตอนแรกดูเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบแนวแอคชั่นพระเอกแปลงร่างปุ๊บชนะเลยหนังหลายต่อหลายเรื่องซีรีส์หลายต่อหลายเรื่องใช้แนวเอาชนะด้วยพลังคือพระเอกแปลงร่างได้กูชนะทันทีเลยแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ เหมือนก็ท้ายที่สุดแล้วต่อให้มีพลังเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดแล้วก็ต้องเอาชนะศัตรูได้ด้วยกลเม็ดหรือใช้สมองในการรวบรวมในการสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยซึ่งผมว่าโอเคนะครับ มันหมายความว่าผู้เขียนตอนนี้ไม่ได้เน้นย้ำว่าขอแบบเป็นแนวแบบแอคชั่นแบบกูมีท่าไม้ตายใหม่สมมติกูสู้ๆไปเฮ้ยกูเผยท่าไม้ตาย A ศัตรูแพ้เลยและสู้กับศัตรูตัวใหม่กูมีท่าไม้ตาย B กูมีท่าตาย C กูไม่ได้มีท่าไม้ตาย D นึกออกไหมมันจะมีโชเนนบางประเภทที่แบบทุกครั้งที่สู้กันพระเอกมันจะมีท่าไม้ตายใหม่มาเรื่อยๆท่าไม้ตายใหม่ท่าไม้ตายใหม่ท่าไม้ตายใหม่แต่ณเวลานี้โอเคแหละมันแสดงให้เห็นว่า กูไม่ได้เล่นแค่มีท่าไม้ตายใหม่นะ กูมีเทคนิคในการเอาชนะด้วย กูมีวิธีการเอาชนะด้วย มีการให้นางเอกวิเคราะห์คู่ต่อสู้ พระเอกวิเคราะห์คู่ต่อสู้ พอไม่ได้แบบนี้คิดแผนการใหม่เพื่อจะชนะ คือเรียกได้ว่าใช้ไหวพริบของตัวละครด้วย ไม่ได้ใช้แต่พละกำลังของตัวละคร ซึ่งมีแววครับ ถ้าสามารถยังคงรักษาทั้งสองฝั่งไว้ได้ทั้งความตึงเครียดของดราม่าที่อยู่เหนือ surface เอ้ยเหนืออยู่ภายใต้ เอ่อการต่อสู้ไว้ แล้วก็การต่อสู้เองก็จะมีสิ่งที่เรียกได้ว่าแบบว่ามีการใช้สมองอยู่ด้วย ไม่ใช่แบบโอ้โห สู้กันแบบใช้พลังอย่างเดียว ผมว่านี่อาจจะเป็นซีรีส์ที่สามารถหล่อเลี้ยงผมได้นะ อาจจะนะ ยังใช้คำว่าอาจจะอยู่เพราะว่ายังยอมรับว่าเป็นแค่ช่วงต้น ซีรีส์หลายต่อหลายเรื่องที่ผมได้มีโอกาสได้ดูของมังงะญี่ปุ่นน่ะ ตอนแรกก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ตอนแรกเรารู้สึกว่าโอเคเราเราไปกันได้ แต่พอมาถึงจุดหนึ่งแล้วผมไม่แน่ใจว่าเป็นแรงกดดันทางสังคม แรงกดดันอะไรบางอย่าง มันจะชอบ บิดตัวเองไปในเส้นทางที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจน้อยลงไปเรื่อยๆ แต่ DanDaDan เนี่ยนะครับ ตอนหนึ่งตอนสองเนี่ยผมว่าผมยังเห็นแววที่จะไปกันได้อยู่แล้วกันนะครับนะแต่อย่างที่บอกเพิ่งตอนสองนะทุกคน ผม drop ได้นะครับ ถ้าผมดูแล้วผมอืมผมอาจจะ drop แล้วก็เลิกรีวิวไปก็ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าเออมันไม่ได้คลิกกับเราอีกต่อไปแล้วนะ ครับ คุณเม็กซ์บอกว่าคิดว่าตั้งใจดีไซน์ครับ เพราะงานภาพในมังงะละเอียดมากเห็นตัวพระเอกร้องไห้นะ คุณตัวแม่จะแคร์เพื่อบอก และเป็นเรื่องแรกที่เห็นนางเอกโดนอัดแทนผู้ชาย จริงๆ ผู้ชายผู้หญิงก็โดนกระทืบได้เหมือนกันนะ ซึ่งมันควร <laughs> ควรจะต้องโดนเหมือนกันเนาะ เพราะว่า ไอ้พวกเพศมนุษย์ต่างดาวหรือผีไม่ได้สนใจเรื่องเพศอยู่แล้วใช่ปะล่ะ เออ กูก็ทืบหมด มันมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นแต่แรกแล้วครับ